สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำงานในรายวิชา
สันติวิธีค่ะ
ค่ะ จะมาสัมภาษณ์ลุงอริ แสงแก้วนะคะ
พอดีหมู่น้องมาจากราชภัฏลำปาง สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนนะเจ้า ครับ วันนี้หมู่น้องจะมาถามชีวิตความเป็นอยู่ของลุง ว่าลุงมีชีวิตความเป็นอยู่จะได และอยู่จะอี้ลุงลำบากก่อ
ลำบาก เรียกว่ามันลำบาก มันลำบากบางทีเนี่ย ไปอาศัยข้าววัด เป๋นข้าวเย็น มาอุ่นกิ๋น
เดี๋ยว ลุงเป๋นคนตี้ไหนเจ้า
ผมคนจุลมครับ บ้านใหม่นิคมพัฒนา
แล้วลุงมีญาติมีพี่น้องไหมเจ้า
ปี้น้องผม อ้ายหัวต้ายปี้ต๋ายหมดแล้วครับ
แล้วพ่อแม่ลุง
ต๋ายหมด เถิงวันนี้ก็ลุงมาอยู่นี่อาศัยกับปี้เปี้ยนเขานี่ บางทีละอ่อนตี้เขาไปเร่ร่อนนะ อย่างหมู่ปี้เอ็มเขานี่นะ ฮู้จักก่อ บางทีปี้เอ็มเขาก็เอาข้าวเอาหยังมาหื้อกิ๋น เนี่ย แต่ทุกวันนี้ เนี่ย ข้าวก็บ่มีนะ
แล้วลุงอยู่นี่มากี่ปี๋แล้วเจ้า
เกือบจะ 2 ปี๋แล้วครับ ครับ อาศัย
แล้วลุงมีลูกมีเมียก่อคะ
เลิกกั๋นแล้วครับ
แล้วมีลูกก่อเจ้า
มี
แม่ญิงผู้ชายมีกี่คน
แม่ญิงสอง
แล้วเปิ้นมาผ่อเลยก่อเจ้า
มันคือว่าจะได มัน เฮาบ่อยากหื้อละอ่อนเขามาหา เพราะมันอันตราย กับเรื่องบ้านเมียลุงอะอยู่บ้านไฮ่เนี่ย บ้านไฮ่เปาเนี่ยนะ
แล้วลูกลุงได้กี่ปี๋แล้วเจ้า ได้กี่คน
ก็คนแรกก็อายุประมาณสัก 13 ม.3 ปี๋เนี่ย บางทีป้อลุงไปติดป้ายติดหยังเนี่ย ป้อลุงไปเก็บสตางค์ไว้แล้วก็เอาไปหื้อ บางทีก็ฝากป้าไป เฮาก็บ่ทิ้งลูกทิ้งเมีย แต่เมียนะเฮาทิ้งแน่นอนนะ มันสร้างละกำ
วันนี้ลุงเอาตังค์ไหนมาพ่องเจ้า
บางทีอย่างบ้านหัวนาบ่าเดี่ยวเนี่ย บ้านตี้เตียนนั่นนะ บางทีเขาเปิ้นไปติดป้ายบ่ เขาก็ไปโวยเปิ้น
เปิ้นก็เอาตังค์
เออ บางทีเฮาบ่มีข้าว เปิ้นก็เอาข้าวเย็นหื้อ บางทีก็ข้าวอุ่น บางทีก็ไข่ เนี่ย บางทีก็มาม่า เนี่ย เพราะว่าป้อลุงมันเป๋น รปภ. มาก่อน เนี่ย แต่ทุกวันนี้ ถ้าจะหื้อกิ๋นแบบว่าสบกสบายนี่ มันก็เป๋น มันบ่ใจ้อะ บางคนนี่เขาคิดว่า เออ เป๋นยามสบายหน่อย อย่างนั้นอย่างนี้ นอนกิ๋น นั่งกิ๋น นอนกิ๋น มันบ่ใจ้ เข้าใจ๋ก่อ
เจ้า ทุกวันนี้ลุงเนี่ยอะหยังพ่องเจ้า อยู่บ้าน
ว่าลุงอยู่นี่นะ เก็บกวาดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก่อนพอลุงมาอยู่ใหม่ๆ นี่ โอ้โห ไหนกำปุ้งเลย อย่างเลย แต่ก็
อันนี้คือตี้ลุงมาอยู่นี่เขาจ้างลุงมาอยู่ไหมคะ
บ่จ้าง
เขาจ้าง แต่ลุงมาอยู่คนเดียว
เออ เขาบอกว่าลุงอาศัยเปิ้นอยู่
อ๋อ
แล้วจะใดถึงมาอยู่นี่เจ้า
ฮะ
จะใดถึงมาอยู่นี่ ลุกไหนมาตั้งแต่ลุก
แต่ก่อนป้อลุงอยู่ ฮู้จักโกดังของเตียงห้าแหงก่อ เกยได้ยินก่อ เนี่ย มันใก้ๆ เนี่ย แต่ก่อนป้อลุงเนี่ย มันเป๋นยามอยู่หั้น พอดีมันบ่ถูกกับสายตรวจ ป้อลุงก็ได้ออกมา ออกมาแล้วป้อลุงก็มาขอ บอกกับสารวัตร ฮู้จักสารวัตรกองทัพก่อ แล้วก็เลยมาบอกว่า สารวัตรครับ ตอนนี้ผมบ่มีตี้อยู่นะครับ อันนี้ มีอยู่เทศบาลแล้วนะ
นี่คือเทศบาลเก่า
เอา ลุงกับเดี๋ยวนี้เนี่ย ทุกวันนี้ไปรบกวนเบียดเบียนใผสักอย่าง
ถ้าลำบากเนี่ยลำบาก
อย่างลำบากมันก็คือว่าลำบากมันมีข้าวกิ๋น เออ ถ้ามันมีข้าว อย่างแต่ก่อนปี้เอ็มมันเคยซื้อข้าวมาหื้อ วางนี่แกก็หายหน้าหายต๋าไปนะ ตั้งแต่แกบวชเป๋นพระเป๋นหยังหั้นนะ แกบวชนะ ก็เลยหายหน้าหายต๋าไป
แล้ววันนี้ลุงเอาข้าวไหนมาเจ้า
ก็ยังว่าแล้ว บางทีก็ไปขอตี้วัดนากวาง
ลุงเดินไปนะเจ้า
เดินไป เนี่ย อย่างบางคนเขาก็ฮู้ว่าเห็นอกเห็นใจ๋ เขาก็ หมู่รถตู้รถอย่างนี้เขาก็แบ่งข้าวมาหื้อกิ๋น แต่ป้อลุงนี่บ่ได้เบียดเบียนว่าขอใผกิ๋น
เจ้า
แล้วแต่เขาจะหื้อ อย่างนี้น้องมาแอ่วหาเนี่ย ป้อลุง ป้อลุงดำ ครับ แม่นหยัง เออ น้ำมันรถหมด น้องมีตังค์ก่อ มี เอารถเกียร์จอดนี่เด้อ ป้อลุงเดินไปซื้อน้ำมัน เนี่ย คนเฮาต้องมีน้ำใจ๋หื้อกั๋น ยิ่งผัวเมียยามค่ำยามคืน เป๋นแม่ญิงลำบาก มันจังหวะลำบาก แต่ก่อนนี่อยู่ในมั่วสุมกั๋นเป๋นสัก ตั้งป้อลุงมาอยู่นี่
แล้วน้ำแล้วเจ้าลุงเอาไหนมากิ๋น
น้ำ บางทีก็ไปขอนี่ สวนดอกไม้ บางทีก็ไปเอาบ้านลุงอิ๋มมากิ๋น แต่เฮาบ่อยากไปรบกวนบ้านเปิ้นนัก อย่างกลางคืนนะไปแฝงนั่น แฝงทุ่งก็จะต๋ายกว่า เฮาก็บ่อยากไปรบกวนเปิ้นนัก เพราะว่าเฮาก็มีความเกรงใจ๋ มันก็ ถึงแม้เฮาบ่มีงานทำอะหยังสักอย่าง เฮาก็ บางทีนี่ กิ๋นน้ำแทนข้าวนะ คนเฮาบ่ได้กิ๋นข้าว 2 วันนี่ยังบ่ติดอะไร บ่เต้าเดียวเฮากิ๋นน้ำ ลองอดน้ำผ่อสักวัน คอแห้งเหนียวตึกตึกตึก
บางวันนี่ก็มีข้าวกิ๋น อันนี้มีเลย
บ่มีอ่ะ
บ่มีเลย
ครับ เมื่อกี้ก็ไปแล้ว เจ้าว่า เออ เฮ้ย มาจ๊ากั๋นหน่อยโยม เขาเข้าหื้อหมาเนี่ย
ถ้าเวลาถ้าไปซื้อข้าวกิ๋น ลุงจะไปซื้อตรงไหน ซื้อไหน
แถวเวทีอะ จะมีร้านขายอันข้าวเหนียวกับไก่ย่างนะ บางครั้งเนี่ยป้อลุงก็กึ๊ดว่า ชีวิตจะตากำฝืน มีปี๋จะต๋าย
ได้แล้วเนาะ ก็อยากหื้อลุงอู้เถิงคนตี้หื้อกำลังใจ๋คนตี้ตุ๊กข์เหลือลุง แต่ว่าเขาตี้เขาท้ออะหยังเนี่ยเจ้า หื้อลุงได้หื้อกำลังใจ๋เปิ้น ว่าหื้อเขาสู้เหมือนลุงเนี่ยเจ้า บ่หื้อเขาท้อ
อย่างป้อลุงเนี่ยบอกว่า บ่มีท้อ บ่มีท้อถอย สู้หน้าต่อไปอย่างเดียว มีลูกมีหลาน ก็เมียมีลูกมีหลาน มีหลานคน เกยมาผ่อหน้าผ่อต๋าเนี่ย ไอ้แดงกู้ภัยอะ ว่าเอาจะกิ๋นหยังลำบากหยังพวกนี้ เกยมาลองมาถามอะ แต่ก็ตึงวันนี้อาศัยหากิ๋นในแข้งของเขา
ถ้าอย่างไรวันนี้หมู่น้องขอมารบกวนลุงนะคะเจ้า
เป๋นหยังครับ
เจ้า ขอบคุณ
ขอบคุณเจ้าที่นั่ง
ครับ
เจ้า
ครับ